มาเลยที่บ้านเงินลอยบาทเงินตาแม่กุหลาบฝากไว้ขอให้ได้ดังใจแน่เด้อเพิ่นได้มาจากทางอุดรเพิ่นได้จอดมาทานดอกของบุญวันนี้ขออุทิศไปให้ญาติตาผู้อยู่ไกลผู้เป็นได้ไกลห่างขอให้พวกเจ้าเดินทางมาแล้วขอให้เจ้ามียาตาต่างวันใด
สาดเต็มอัญะแล้วครับมื้อนี้คืนนี้ที่อยู่อุดรครับ บรรยากาศ อยู่ในวัดครับมื้อนี้ สาดกำลังมา ปูเต็มวัดแล้วครับ
บารมีภูเขาเฮาได้สมน้ำช่วยสมใจแน่นะขอให้น้ำเงินตาฝากไปหาเจ้าผู้เราตายไปแล้วที่ฝากสงสมประสงค์มาคุ้มครองชาติทุกคนท่าน เออมีนายนักโพคำแสนจะมาพระมาท่านในเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทเนาะนักโพเออศาสนาสิ่งใดขอเจ้านั้นได้สมดังมโนรูปปรากฏในเมืองคนเยอะทุกคนเงินแก้วแก้สบายคอยคอยเงินลอยสัง
คนกำลังลังมาปูสาดหลายแล้วครับ
มาโนในสมหวัง อยากจะยังให้ลังล้นไปห้องเจ้า ได้ดังใจ
คืนนี้คาดว่าอาญะคน
ต่อมานี้ก็ได้คือ เพื่อคือพรสวรรค์สำลี คนในมาตาพรสวรรค์สำลิดแล้ววชิราสำลีและกบันจง สำลีพร้อมครอบครัวคนในมาทานในเป็นเงินสองร้อยบาทโอ้ทูตก็ให้พอสุนทรสำลีพร้อมทั้งแม่ไม่แม่ แม่แม่ไม่ดีแม่ไม่ดีสาลีกุล พร้อมทั้งแม่บุญมา สาลีกุลเป็นเงินสองร้อยบาทโอ้ยปรารถนาอุทิศไทยปรารถนาอุทิศไทยพอสุนทรผู้ไกลผู้เป็นไกลไกลห่างทั้งแม่ไม่ แม่ดีสาลีกุลผู้เราพัดพาจากไปแล้วเราสังวสังลานี่แม่บุญมาสาลีกุลนีลานา พระมาทรงเงินตาฝากไปหาผู้ตายไปเรานั่งไล่ใจเวียนโอ้ยยาเป็นเล่นเป็นของแนวใดคือว่าแน่เด้บารมีภูเขาห้องนี้ละนาจงน้ำใน
ฮ้อนแดดแล้วครับมื้อนี้
เราช่วยสู้ คอยน้ำจงงอคอยน้ำตัวอยู่อยู่ทรงเงินตาผู้เป็นฝากไปหาได้ดังใจเด้อทานเออบุญท่านวันนี้คิดมาสนองตอบมาไปพ่อเลยแม่ผู้เป็นท่านฝากไว้ขอให้ได้ดังกันเออ เออต่อมานี่นั่นคือคุณเนื้อพอสู่สุนทร วงคำแหงคนกมาท่านให้เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทท่านมาหาพ่อสู่บัววงคำแหงที่ละแล้วเงินเจ้าได้ก่อนมาน้อพอสู่มาสุนทรเอ้ยเจ้ามาท่านไปเลยหาพ่อสู่บัววงคำแหงผู้เป็นได้ไกลจากผู้เป็นบ้านแห่งห้องเฮียนบ้าน
คนเต็มอัญะแล้วครับ
ทุกสถาน ขอให้ผลท่านนี้นำไปคือว่าบารมีภูเขานี่ละนายนั้นได้ส่งไปแน่เด้อขอให้ผลบุญนี่ละได้ขึ้นตอบตามสนองผู้เป็นทางเงินทองให้ลังลงมาดอกคำเจ้าบุญในไหลไปเข้าตัวเราคือว่าให้สมปรารถนาดังมโนนึกใจเจ้าเลยนึกเจ้า ต่อมานี้ก็เจ้าผู้คุณแม่บางอ่อนพระคุณนี่ละเนาะคุณ และก็พ่อจันพระคุณ เพื่อหาท่านให้คุณหนึ่งร้อยบาทขอให้ชาตินั้นแห่งของเจ้ารักใจได้ นี่จะได้ก็พวกเจ้าได้สมดังใจปองว่าในกระเป๋าเงินทองกระดังน้องมาตามงามให้จะงามงามล้นตนใจได้ดังให้สมหวังใจเจ้าจะมีเจ้าดอกเจ้าน้องเออ เออขอให้พวกพี่น้องผู้มาบริจาคทานบุญสมบัติเป็นที่กับตอบสนองตัวทานมาทำทานนั้นเนี่ยบุญมีได้ดังมีอายุวันน้อง มีสุขังพลังทั้งครอบครัวพวกมุเจ้า บุญเขาดอกช่วยสู้ นี่คุณแม่ วันนาลานี แม่วันนี้ดวงพระคำเมื่อเพิ่นมาท่านให้คุณเงินห้าสิบบาทโอ้ที่ให้พ่อให้ โอ้ที่ให้พ่อให้แม่แม่ยำ